อันนี้มาดูว่าดูนะว่าเนี่ยเส้นตัวนี้จะเป็นเส้นปัญหาเรื่องการเงินตัวเนี้ย แล้วรู้สึกเส้นลางๆเนี่ย จะเป็นเส้น เส้นเป็นเกาะธุรกิจถ้าทำธุรกิจนี่มันก็ต้องปัญหา เสียหายตัวเนี้ยอืม แล้วตัวนี้มันก็เหมือนลางๆมันเหมือนว่าเป็นเกาะ อยู่ตรงเนี้ยต้องระวังเรื่องสุขภาพกับตัวนี้ มันอยู่ ในช่วงอายุเนี่ยห้าสิบตรงเนี้ยถ้าทำอะไรตรงช่วงนี้ต้องระวัง ห้าสิบ แต่จะไปจะไปดีหน่อยตรงห้าสิบสอง ห้าสิบสองนะห้าสิบสองตรงนี้จะดี เพราะว่าห้าสิบสองจะมีเส้นแตกออกเป็นสามเส้น ตั้งแต่อาจจะเป็นตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดไปปลายไปห้าสิบสอง ดีแต่ห้าสิบเนี่ยทำอะไรต้องระมัดระวังถ้าชวนลงทุนหรือทำอะไรแล้วสุขภาพก็ต้องดูแลนะช่วงนี้จะไม่ค่อยดีในดวงก็จะเข้าดวงราหูด้วย ตรงนี้อาจารย์มองว่ามันเป็นเส้น เรื่องหลักฐาน เหมือนกับว่าคำว่าเรื่องหลักฐานมันหมายถึงว่าช่วงนี้ ช่วงนี้ เอ่ออยากจะวางหลักอยากจะมองหาช่องทางอยากจะปักหลักปักฐานอยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรอยากจะทำอะไรก็ตามแต่ช่วงนี้ต้องต้องคิดให้ดีรอบคอบก่อนถ้าจะทำห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองไปก่อนปีนี้เข้าราหูด้วยไม่ดี